วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อยากรู้ใช่ไหมเจโซตัวจริงเป็นใคร แอดมาค่ะ ทั้ง Facebook และก็ไลน์ไปเรียกพ่อแม่มาแอดด้วย ไปเลย เร็วๆ ไป เอาไปสิ ไปเรียกพ่อแม่มาด้วย เออ อย่าช้า เร็วๆ ฮัลโหล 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 สวัสดี สวัสดี สวีดัสนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีกับขาปั่นทุกท่านทุกคน แล้วก็ เอฟ ซี ของเจโซบางบอ วันนี้มาอยู่กับช่องสำรองนะคะ เจโซบางบ่อ วี สอง อ่ะ คนเดิมคนนี้คนเดียวคนนี้ก็คือเจโซบางบ่อคนนี้นะคะ กับช่วงเวลา bonus time นะคะของในกลุ่มนะคะ แจ้งมาช่วงที่เอาให้ดูกันในช่องหลักนะอ่ะรอบช่องหลักเราไปกันที่ caishen wins นะคะ รอบนี้ของช่องสำรอง รอบเดียวกันเราไปเรามาที่น้องครีโอนะคะหรือว่าที่เราเรียกกันตามภาษาของแม่นั่นคือ น้องคีโมผู้ป่วยเป็นมะเร็งนะคะ <laughs> เจ้าสาวอียิปต์เนาะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะทำกำไรกันได้ไหมกับช่วงเวลา bonus time กับน้องคีโมของเรานะคะคีโมทุกคนอาจจะไม่รู้จักเพราะเป็นเกมใหม่เนาะนี่นะคะของว่าของของค่าย พี จี นะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ยูฟ่าเอเชีย ที เอช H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  เหมือนเดิมนะยังไม่เปลี่ยนไปไหนวันนี้มา พี จี ทั้งสองช่องเลยทั้งช่องหลักและช่องสำรอง โอเค ก่อนจะเข้าไปชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องทั้งสองช่องทั้งช่องหลักและช่องสำรองให้กับอีแม่ด้วยนะจูยูอ่ะโอเคถ้าพร้อมกันแล้ว understand กันแล้วก็ไปกันเลยชิงโอเคนะคะ ก็มาอยู่กับหน้าเกมน้องคีโมนะคะครีโอนะอ่าแช่งมันเป็นมะเร็งไวๆนะคะนะขาดทุนมาแปดร้อยกว่าบาทนะคะ จัดเลยครั้งนี้จะมาแบบแปลกๆหน่อยนะ มาถึงก็จัด free spin เลยนะคะแปดร้อยแปดสิบบาท จัดกันที่ bet สิบบาทนะยูเดี๋ยวมาดูว่าเราจะทำกำไรได้ไหม ก็คือตั้งใจกะว่าเป็นเทคนิคการซื้อทิ้งนะคะ เป็นการซื้อทิ้งนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะทำกำไรกับเทคนิคนี้ได้หรือเปล่าอ่ารอตัวค่ะ ไม่ต้องรีบกด ไอ้นี้ได้มาเลยเล่นกับตัวเองนะคะ รีบกดทีไรสีดำทุกที เกือบดำไปนะคะ เออ ไม่ต้องรีบกดนะคะ เว้นช่วงสักนิดนึง ตั้งแต่แรกเข้าเลยนะ เราไม่ต้องรีบกดนะ ถ้าเป็นวงวงวงโอ้ยแหมอีแม่ย้อยนิดเดียวนะคะ อ่ะ มาลุ้นกันต่อข้างใน โอ้ยจะฟรีในฟรีไม่ลูก ได้ยากเหลือเกินนะคะ นี่มานะคะ จัดกันไปที่คูณทีละสี่นะ โอ้โห ลายอย่างเกลือ ไปต่อค่ะยังไง เธอแม่นางคีโม ฉันเหลือร้อยสามสิบบาทอ่ะนี่ฉันวัดดวงเลยนะการซื้อทิ้งแบบซื้อทิ้งในเบ็ดสูงด้วย จัดมาหน่อย ก็อยู่ในช่วงเวลาของโบนัสชามอีกแล้วนะคะยังไงก็มั่นใจเหมือนเดิมนะ ว่าเราต้องได้สิมันต้องได้สิเฮ้ย อาจจะเชย เออเงียบเป็นป่าช้าเลย มาหน่อยเออ อีกทีนะโอ้โห แล้วอย่างเฮ้ยอ่ะ ได้มาห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะดีที่เป็นลายแพงนะ โอ้โหได้แค่นั้นน่าจะแค่นั้นแล้วมึง เออได้อยู่ ต่ออีกนิดนุโอ้โห ไม่มาจริงเลยว่ะ ฮ่า โอเค รอบนี้เราแตกกันที่ หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด บาทก็ถือว่า ไม่เยอะนะคะกำไรแต่ว่าไม่เยอะเพราะว่าเราซื้อไปก็เจ็ดร้อยห้าสิบนะ เป็นการซื้อฟรีทิ้งนะคะโอเค ตบกำไรมาที่สองร้อย สองร้อยกว่าๆแล้วกันนะได้กำไรมานะคะก็เป็นสิบบาท ซื้อทิ้งไปแล้วนะคะโอเคลดเบ็ดนะคะ หมุนหลอกมันไปก่อนนะยู ให้มันสะสมยอดไปเรื่อยๆสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มเบ็ดกัน ไปต่อเรื่อยเรื่อยลูกวันนี้มาแบบกดเทอร์โบด้วยลูก กูจะพูดแบบนี้ทำไมวะ <laughs> เออ ไปไปไป ไปค่ะ ซื้อรอบที่สอง เรามีกำไรเราเอากำไรซื้อนะคะ มันมาหน้าหมุนอีกแล้วเธอ เออฉันเพิ่งไปไข่เชียนมานะ ไข่เชียน <laughs> เอ้ยกิจบาตายพูดเองคำเองนะคะยังไง อ่ะ เอ้ยนายอยู่ เบ็ดต่ำก็ไม่เป็นไร สู้ไปให้สุดแล้วก็หยุดที่เกลือไม่ใช่หยุดที่ถอนนะคะ อยู่ที่กำไรอยู่ที่กำไร เราไม่ต้องรีบนะ นี่เป็นการซื้อฟรีรอบที่สองในเบ็ดสี่บาทนะคะลดเบ็ดมาต่ำหน่อยนะ ให้มันมันสะสมยอดนะคะ อ๋อให้มันสะสมยอดไปก่อนเนาะ โอเคไปต่อแล้วนะครับไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว เราต้องการกำไรมาปั้นต่อนะคะ เห็นไหมมันไม่จ่ายนะเธอแต่ฉันก็ยังมั่นใจในช่วงของโบนัสชามในกลุ่มนะคะ แจ้งเองเล่นเองขังวลายุ ไปไข่เช่นมาแล้วนะคะก็กลับมาแม่นางคีโมของเราที่กำลังเป็นมะเร็ง <laughs> แต่โอ้โห เกือบจะดี เออเออได้อยู่ไปอีกลูกไปไปเออได้อยู่ ไปไปหน่อยเออไปลูกไหลๆเรื่อยๆ กูยี่ห้าไปแล้วโอ้ยบอดสนิทเลยนะคะ ดับ เบ็ดมันต่ำนะมันก็ได้น้อยอีกอย่างตัวคูณเราน้อยด้วยนะคะแล้วก็เป็นลายที่จ่ายต่ำนะจ่ายน้อยนะ ไปต่อค่ะ เออเออ โอ้ยไม่มาว่ะ ยังไงเออได้อยู่ มาหน่อยลูกเออไป คูณขึ้นไปสามสิบเอ็ดแล้ว นี่ถ้าคูณแบบยาวๆนะเธอฉันบอกเลย เธอยังเฮ้ยอ่ะพูดได้คำเดียว มันไม่เข้านะมันไม่เข้านะ ถือว่าเข้ายากนะคะแต่ว่าเป็นกำไรอยู่นะเรายังเป็นกำไรอยู่ ถือว่าค่อนข้างเข้ายากนะคะวันนี้ ได้เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเธอเจอฉัน คำว่าเจโซไม่ได้มาง่ายๆนะคะต้องเดาผู้ชายก่อน <laughs> ถึงจะเป็นเจโซได้นะยังไง scatter เอ้ยไปได้ยูเค โอ้ยจบซะแล้วอะ กดเทอร์โบแล้วมันก็ไวดีนะ แต่เกมนี้ถ้าไม่กดเทอร์โบน่าจะแบบได้ลุ้นเยอะกว่าเนาะ ไหนลองปิดดิ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บเออได้ลุ้นนะสัตว์บอดเลย <laughs> เอ้ยแล้วมันได้ลุ้นตรงไหนวะเนี่ย สามทีไม่เข้าเลยนะคะ สิบบาทสามทีไม่เข้าเลยโอ้โหเย็ดเปียด ไปเลยค่ะมันไส้ ซื้อ free spin กับอีกหนึ่งรอบเป็นรอบที่สามนะคะโอ้ scatter ลงเดียวสวยมากเลยตัวที่สี่ยังไงลูก เอสไม่มานะคะ มาถึงหน้าวัดใจกันอีกแล้วนะทุกคน ทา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  เอ้ย เราต้องเว้นจังหวะจังหวะหน่อยสอนแล้วเออ บวกสองมาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปที่บวกสาม แป๊บหนึ่ง เธอมันหลายบาทเจ็ดร้อยห้าสิบก็เงิน <laughs> เออเอ้ยเอ้ยเอา แม่เอ้ยแม่โอ้ย โอ้ย เฉียวปลายตูดไปนิดเดียวนะคะ โอ้ยทำให้เสียวมาก อ้าว อ้าวคนละเสียว <laughs> คนละเสียวนะเออหยอกหยอกหยอก เฮ้ย ฉันต้องสุดอ่ะฉันต้องไปอะไรริมมันต้องสุดเออ เบ็ดสิบบาทนะคะคูณเต็มอัตรานะคูณเพิ่มทีละสี่ เดี๋ยวไปดูกันให้มันจ่ายก็พอนะคะได้อยู่มีลุ้นสองตัวนะเธอโอ้ยโอ้ยโอ้ยเย็ดเปียด อะไรวะเนี่ย ฟรีในฟรีไหมลูก โอ้ไม่มา ไป มันเคี้ยวนะคะ มันไม่ให้เราเลยนะ ยังไง โอ้ยไม่มาเลยว่ะ วายลงมาลูกเออสวย ต่อลูกต่ออีกนิดนึงเออวายไป ไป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 ได้อยู่เออไป ยังไงเออ ขึ้นไปยี่สิบเก้าแล้วไปอีกลูกเอ้ยวายสวย สวยสวยเออตัวเดียวนะคะไปรอดอยู่ ไปต่อลูกสี่สิบเอ็ดยังไงยังไงเออ ไปอีก โอ้ยหมดแล้ว น่าจะได้เยอะนะดอกนี้นะเออเยอะสมพรปาก super mega win นะคะแตกไป สองพันหกร้อยหกสิบห้า โอ้ยจับไปดีแม่โอ้ยกำไรอีกแล้วอยู่ แจ้งเองเล่นเองนะคะแตกทั้งสองเกมเลย <laughs> ฉันละสบายใจโอ้ย โอ้ยยังเฮ้ยอ่ะโอ้แต่ว่ายากมากนะกว่ามันจะได้มันนะ มันลีลาเยอะจริงๆเลย ยอดไปตอนนี้ สองพัน สามพันเก้าสิบ ค่ะ เหลืออีกหนึ่งทียังไง เออได้อยู่ต่อไปลูกห้าสิบสามคูณห้าสามแล้ว โอ้โหเงียบว่ะ ที่หนึ่ง mega win นะคะสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท ยอดรวมไปที่ สามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด แตกกันไปแบบนิ่มๆเชือดนิ่มๆนะคะ สามพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด บาทอยู่ อ๋อ คุ้มนะคะคุ้มคุ้มมาแจ้งเองนะคะกับช่วง bonus time ของเจโซบางบ่อเนาะติดกันไปที่สองเกมโอเคใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับแม่ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องหลักนะเอามาคอมเมนต์ไว้เหมือนกันถ้าเป็นคลิปของใครเช่นก็ไปกดติดตามช่องสำรองนะเจอเอออย่าลืมไปกด sub ให้ด้วยล่ะเข้าใจนะโอเคถ้าเข้าใจ understand กันแล้วก็ค่อยมาเจอกันคลิปหน้านะคะ